4 แนวคิดสำคัญที่ขัดขวางการสร้างอนาคตให้เป็นจริงนะคะ แนวคิดแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ แนวคิดที่บอกว่าฉันไม่ได้เป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง คือ แนวคิดแรกเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าเขาสามารถกำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง นั่นคือเขาจะรู้สึกว่าเขาเหมือนกับเป็นหมากหรือใดๆก็ตามที่มาเกิดบนโลกใบนี้แล้วคนอื่นหรืออำนาจที่มากำหนดชะตาชีวิตของเขาเนี่ยอยู่สิ่งอื่นที่ไม่ใช่ตัวเขา ดังนั้นเขาจึงใช้ชีวิตแบบไม่เชื่อว่าตัวเองสามารถสร้างอนาคตได้ อย่าลืมนะคะว่าใครก็ตามที่เชื่อแบบไหนจะได้รับในสิ่งนั้น ดังนั้นถ้าเขาไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ เขาจะไม่รับผิดชอบกับชีวิตของตัวเอง แปลว่าอะไร แปลว่าเขาจะโทษกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะโทษว่าเนี่ยชีวิตฉันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยไม่มีความสุข มันทุกข์ มันยากจนน่ะ เป็นเพราะโควิด เป็นเพราะคนนั้น เป็นเพราะฉันได้คู่สมรสที่เป็นแบบนี้ เป็นเพราะคนนั้นมาทิ้งฉันไป เป็นเพราะหุ้นส่วนมาโกงฉัน เป็นเพราะสังคม ใครก็ตามที่มีแนวคิดแบบนี้ เขาจะโทษกับทุกคน ยกเว้นโทษตัวเอง คือเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องโทษตัวเองหรอก ถ้าเขามีแนวคิดแบบนี้ เขาจะผลักความรับผิดชอบให้กับคนอื่น เรียกว่าหาแพะรับบาป ดังนั้นคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยถูกกำหนดจากคนอื่นเนี่ยอำนาจไม่ได้อยู่ที่เขาเนี่ย เขาจะใช้ชีวิตแบบตกเป็นเหยื่อ แบบที่ลมเพลลมพัด แบบที่ใครมาทำอะไรฉัน ฉันก็โดนหางเลขไปด้วย ฉันก็ไปตามพิษเศรษฐกิจ ไปตามโควิด ไปตามคนนั้นคนนี้ใดๆ ชีวิตมันก็เลยเป็นไปในทิศทางตามแบบที่เขาคิด ข้อที่2ก็คือว่า อนาคตอ่ะมันเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือดวงดาว เคยได้ยินไหม เหมือนกับฟ้ากำหนดมาแล้ว ชะตาชีวิตฉันได้ถูกกำหนดมาแล้ว ว่ามันต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้แล้ว ฉันเจอกับคนนี้เพราะว่าฉันไปทำเวรกรรมใดๆอะไรเอาไว้ แนวคิดแบบนี้ ก็จะ ปัดความรับผิดชอบไปให้กับดวงชะตา ไปให้กับใดๆก็ตามอีกแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราสร้างมาเองอ่ะ ตั้งแต่อดีตอ่ะ เราก็จะ คิดว่าเออว่ะทำไมดวงฉันมันไม่ดีเลยวะแล้วพอสิ้นปีช่วงเนี้ยเราก็จะต้องมาเช็คดวงแล้วว่าเฮ้ยดวงปีหน้ามันจะเป็นยังไงเพราะอะไรทุกคนอยากจะมีอนาคตที่สดใสทุกคนอยากจะมีอนาคตที่มีความสุขมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีความร่ำรวยมีความรักที่ดีๆทุกคน นี่คือความปรารถนาสูงสุดของมนุษย์ แต่ทำไมเราจะต้องไปฝากไว้ในมือของหมอดูบางคน หรือของโชคชะตาใดๆก็ตามในแต่ละปีแต่ละเดือนด้วย วันนี้นะการที่วดีมานั่งพูดเรื่องนี้วดีเป็นคนหนึ่งในอดีตที่เป็นแบบนี้ พูดและเชื่อว่าเฮ้ยฉันก็ดวงชะตานู่นนี่นั่น แต่คุณรู้ไหมว่าที่มันตลกคือฉันอยากได้ยินน่ะหมอดูคนไหนก็ได้ที่มาบอกว่าฉันจะมีดวงดีฉันจะมีความร่ำรวยฉันจะสำเร็จนู่นนี่นั่นนะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อวันเวลาผ่านไปเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นเป็นเหมือนหมอดูเลยวะพยายามดิ้นรนในการหาคำตอบว่าเฮ้ยอนาคตฉันน่ะมันจะเป็นไปในทิศทางไหนอะไรคือปัจจัยวะ สิ่งไหนกันแน่ที่ฉันจะไว้วางใจได้ว่ามันจะกำหนดชะตาชีวิตของฉันได้ แต่ในอดีตวดีคิดว่ามันคือดวงชะตาวันนี้วดีกลับค้นพบว่ามันไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบที่เราอาจจะไม่ต้องการอาจจะเป็นความยากจนความขัดสนความสัมพันธ์ที่แตกร้าวใดๆหรืออะไรก็ตามมันไม่ใช่ใครมาทำเรา แต่มันมาจากการกระทำของเราเองมันมาจากกรรมที่เราทำเองมันไม่ใช่กรรมที่แบบว่าไปทำเรื่องอะไรไม่ดีแบบชัดเจนเช่นไปฆ่าใครตายหรือใดๆแต่มันเกิดจากผลที่เรากระทำ ผ่านความคิด ผ่านคำพูดและผ่านการลงมือทำของเราในอดีต ดังนั้นผลจากสิ่งเหล่านั้นมันจึงมาก่อร่างสร้างตัวให้เราเห็นในปัจจุบันนี้ พูดง่ายๆคือในทางศาสนาพุทธก็คือสิ่งใดก็ตามที่เราทำผ่านมโนกรรมวจีกรรมและกายกรรมนั่นคือกรรม มันไม่ใช่แปลว่าเราจะต้องไปทำกรรมเลวร้ายแต่มันแปลว่าเมื่อเราสร้างกรรมดีสิ่งที่เราได้รับก็จะดี แต่เมื่อเราทำกรรมไม่ดีสิ่งที่เราได้รับในชีวิตก็จะไม่ดี สิ่งที่วดีอยากจะแยกให้ชัดเจนว่าคำว่าดีกับไม่ดีคืออะไร เราไม่ต้องไปเอาแบบซีเรียสว่าเฮ้ยฆ่าคนตายคือไม่ดีนอกใจคือไม่ดีอะไรที่แบบมันเป็นบาปอย่างชัดเจนขนาดนั้นแต่วิธีการแยกที่ง่ายที่สุดไม่ได้อิงกับศาสนาด้วยนั่นก็คือสิ่งไหนที่เราไม่ต้องการนั่นคือไม่ดี สิ่งไหนที่เราต้องการนั่นคือดีอ่ะคิดง่ายๆเราต้องการความร่ำรวยหรือความยากจนถ้าเราต้องการความร่ำรวยนั่นคือสิ่งที่ดีถูกไหมเราต้องการความสำเร็จหรือเราต้องการความล้มเหลว ถ้าเราบอกว่าเราอยากได้ความสำเร็จสิ ความสำเร็จคือสิ่งที่ดีเพราะเราอยากได้ถูกไหมถ้าเราต้องการความรักที่มันดีๆหรือเราต้องการได้คู่ครองที่ไม่ดีทุกคนอยากได้ความรักที่ดี สิ่งเหล่านี้สิ่งไหนก็ตามที่เป็นสิ่งที่เราอยากได้เราต้องการนั่นคือเป็นสิ่งที่ดีย้อนหลังไปในอดีตที่เราได้รับแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการเป็นเพราะเราได้สร้าง ผ่านกระบวนการสร้างใน3ขั้นตอนผ่านความคิดผ่านคำพูดและผ่านการลงมือทำ ถ้าใครก็ตามที่อยากได้ความมั่งคั่งร่ำรวยแต่เขาได้เคยสร้างกรรมในอดีตที่ผ่านมาผ่านกระบวนการในความคิดคืออะไรคือมีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับความยากจนอยู่ตลอดเวลาหรืออาจจะมีความคิดในการแอนตี้คนรวยเจอใครที่รวยแล้วรู้สึกว่าหมั่นไส้หรือเจอความรวยแล้วรู้สึกว่าแหมต้องไปทำอะไรผิดกฎหมายมาแน่เลย หรือเห็นใครที่เขาแบบว่าดีกว่าแล้วเราอิจฉา อะไรแบบนี้นี่คือกระบวนการในการสร้างกรรมทางความคิดหลายคนที่อาจจะไม่เคยได้เรียนรู้เรื่องของพลังงานก็อาจจะไม่คิดว่ามันจะส่งผลอะไรขนาดนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคือพลังงานคำว่าพลังงานคือมันเป็นความว่างเปล่าแต่มันคือพลังงานคือตาของเรามองไม่เห็นหลายคนรู้สึกว่าตามองไม่เห็นแปลว่าไม่มีจริงๆแล้วไม่ใช่ในตัวของวดีเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับสิ่งที่จับต้องได้ใช่ไหมเป็นสสารแต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ควอนตัมฟิสิกส์เขาได้ดูกันแล้วว่าในร่างกายของมนุษย์อ่ะ มันไม่ใช่สสารนะ พอเมื่อใช้กล้องที่มีขนาดเล็กลงไปขยายดูจนถึงหน่วยที่เล็กที่สุดในอดีตอาจจะรู้สึกว่ามันคืออะตอมใดๆแต่เมื่อส่องให้มันดูจนถึงเล็กที่สุดกลับพบว่ามันคือความว่างเปล่ามันคือพลังงาน และนี่แหละคือสิ่งที่เราทุกคนน่ะก็ถูกแตกตัวออกมาจากพลังงานต้นกำเนิดคุณเข้าใจหรือยังว่าในมิติของโลกที่เราสัมผัสได้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเป็นหัวเป็นสสารอ่ะมันไม่ได้มีแค่โลกนี้แค่มิติเดียวแต่มันมีมิติทางจิตวิญญาณอ่ะ เราไม่ได้แปลว่าจิตวิญญาณมันคือไม่มีนะเพราะอะไรเพราะมิติทางจิตวิญญาณคือต้นตอที่สร้างมิติโลกกายภาพ คุณลองดูสิทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาบนโลกอ่ะมันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นมาจากความไม่มีจากความว่างจากพลังงานทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นต้นกำเนิดของมนุษย์นั่นคือมาจากดวงจิตดวงวิญญาณดวงวิญญาณไม่มีรูปกายภาพเป็นพลังงานแล้วก็ก่อร่างสร้างตัวจนเป็นมนุษย์แต่สุดท้ายเมื่อละสังขารจากโลกนี้ไปจากมนุษย์เนี่ยก็กลับไปเป็นพลังงานเหมือนเดิมหรือ พี่น้องตระกูลไลท์ที่คิดค้นเครื่องบิน ก่อนที่จะมาเป็นเครื่องบินแบบที่เราเห็นได้ด้วยตามันเคยเป็นพลังงานมาก่อน มันเคยเป็นพลังงานในความคิดของพี่น้องคู่นี้มาก่อนว่าเฮ้ยฉันอยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่แบบ บินได้อะเราสามารถบินได้ไปไหนไกลๆได้คุณเห็นไหมว่า อยู่ดีๆเครื่องบินมันไม่ได้ทะเลอะทะล่าออกมาสู่โลกของเราแบบอยู่ดีๆก็มาเลยนะ แต่มันเคยเป็นภาพนั้นน่ะในความคิดของพี่น้องตระกูลไรซ์มาก่อนมันอยู่ในจินตนาการมาก่อนมันคือพลังงานของการสร้างในอดีตมาก่อนและพี่น้องตระกูลไรซ์ก็ไม่ได้แค่คิดแต่เขาก็ยังพูดถึงยัง ใช้กระบวนการสร้างในการใช้คำพูดใช้ความมั่นใจใช้ใดๆก็ตามเพื่อต้องการที่จะสร้างพลังงานของเครื่องบินนั้นน่ะให้มันเป็นจริง และพี่น้องตระกูลไรซ์ก็ไม่ได้แค่คิดและพูดแต่ก็ลงมือทำในการที่ประดิษฐ์คิดค้นทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าจนสามารถสร้างเครื่องบินได้สำเร็จในทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกอ่ะ มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เป็นพลังงานมาก่อนจากสิ่งที่มันไม่เคยมีในโลกใบนี้มาก่อน เห็นหรือยังคะว่าเราไม่สามารถที่เราอ่ะจะไปดูถูก สิ่งที่เรามองไม่เห็นได้เลยนะคะแนวคิดเนี้ยที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตามันเป็นเรื่องของดวงนั่นคือการที่ก็เป็นการปัดความรับผิดชอบแล้วก็เป็นข้ออ้างที่ดีที่จะบอกว่าชีวิตฉันมันไม่สำเร็จ ก็เพราะดวงฉันไม่ดี แต่มันจะมีแค่คนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับดวงว่ะ มันเกี่ยวกับว่าฉันน่ะมั่นใจหรือเปล่าว่าฉันสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าเมื่อเขาเชื่อมั่นในตัวเองและเขามีพลัง God Power เขามีพลังของพระเจ้าอยู่ในตัวไม่ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเขามีหรือเปล่าไม่สำคัญแต่พลัง God Power ทำงานเสมอผ่านจิตใต้สำนึกที่ดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงแต่จิตใต้สำนึกจะดึงดูดมันก็ต้องเกิดจากการสร้างด้วยกระบวนการสร้างใน3ขั้นตอนนี้ด้วย1คือกระบวนการสร้างทางความคิด คุณหมกมุ่นกับความคิดด้านไหนถ้าคุณต้องการความร่ำรวยแต่ในวันวันหนึ่งเนี่ยคุณหมกมุ่นอยู่แต่ความยากจนคิดแต่ความยากจนเฮ้ยเงินไม่พอว่ะเฮ้ยแบบเฮ้ยขาดทุนว่ะเฮ้ย ทำยังไงดีคือคุณนึกออกไหมว่าการที่ความคิดเนี่ยมันคือพลังงานเรียบร้อยแล้ว พลังงานของความคิดมันคือพลังงานและพลังงานมันจะค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นในความคิดใดๆก็ตามที่เรายังคิดย้ำๆๆๆๆๆเนี่ยเกิน17วินาทีขึ้นไปมันจะค่อยๆก่อร่างสร้างตัวเป็นรูปธรรมแล้ว คุณอย่าลืมนะว่าพลังงานมันก็เหมือนกับการที่เราเอาเหรียญหยอดกระปุกอะ หยอดไปเรื่อยๆวันละเหรียญ2เหรียญอะเมื่อเราคิดย้ำๆซ้ำๆกับเรื่องไหนก็ตามสิ่งนั้นอะมันจะเต็มแล้วมันจะเกิดขึ้นเป็นความจริงและเมื่อเราคิดเรื่องนั้นและเราพูดเรื่องนั้นด้วยความมั่นใจเป็นไปในทิศทางเดียวกันมันยิ่งเร่งสปีดให้มันเร็วมากขึ้น และเมื่อเราคิดและพูดและลงมือทำแบบนั้นตามความเชื่อแบบนั้นอย่างเต็มเปี่ยมสิ่งนั้นมันจึงเกิดมาในชีวิตของเรา วดีจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนั่นก็คือว่าเมื่อเราอยากจะรวย แต่ในทุกๆวันน่ะเราพูดแต่ความยากจน เราอิจฉาคนร่ำรวยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้อยากจะรวยจังเลยเว้ย แต่ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อกี้เราคิดแล้วนะแล้วเราก็พูดไปอีกว่า อยากจะรวยจังเลยแต่ไม่รู้จะทำยังไงคนที่เขาได้ยินตลอดเวลานั่นคือจิตใต้สำนึกเขาจะแปลออกมาทันทีว่าอยากจะรวยแปลว่ายังไม่รวย ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม พอจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาได้ซึมซับพลังงานเหล่านี้เขาก็จะสั่นสะเทือนด้วยคลื่นแบบเนี้ยออกไปว่ายังไม่รวยยังไม่รวยยังไม่รวยเลย คุณอย่าลืมนะว่าจิตใต้สำนึกมีหน้าที่ดึงดูดเป็นสิ่งที่ส่งและรับสัญญาณเหมือนกับเสาที่รับและส่งสัญญาณเมื่อจิตใต้สำนึกสั่นสะเทือนด้วยคลื่นแบบนี้ออกไปยังไม่รวยยังไม่รวยยังไม่รวยมันจึงไปดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนที่กลับมาว่ายังไม่รวยยังไม่รวยยังไม่รวยจริงๆคำว่ายังไม่รวยก็คือยังไม่รวยคุณเห็นหรือยังว่าแล้วจะมาบอกได้ยังไงว่าชีวิตที่คุณเจอฉันไม่ได้เป็นคนทำฉันถูกใครก็ไม่รู้กลั่นแกล้งเป็นเพราะคนผู้นั้นเขาไม่เคยเรียนรู้เขาไม่เคยได้รับรู้ว่าชีวิตที่คุณเจอคุณทำมันมาเองคุณสร้างมันมาเองเราเป็นบ่อกเกิดของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เจอผ่านทางความคิดเมื่อเราคิดและเราพูดกับตัวเองว่าชีวิตเนี้ยฉันเกิดมายากจนฉันก็คงตายไปแบบเนี้ยฉันไม่เอาอะไรมากดีบอกได้เลยว่าด้วยความที่โลกของเราอยู่ในโลกของพลังงานไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดและการกระทำมันล้วนแล้วแต่มีพลังงานเสมอและพลังงานทุกๆอย่างมันจะสั่นสะเทือนและออกไป อยู่ในอวกาศ สิ่งใดก็ตามที่ออกไปจากเราเมื่อมันไปเจอกับคลื่นเดียวกัน แมทชิ่งกันแล้วจิตใต้สำนึกก็จะดึงดูดสิ่งนั้นกลับมาหาเรา คราวนี้คำถามคือถ้าในวันวันหนึ่งเราสร้างกรรมแต่ความคิดที่แบบคิดถึงแต่ความยากจนความขาดแคลนความขัดสนอิจฉาริษยาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่ต้องการมันล้วนแล้วแต่อยู่ในคลื่นความถี่ต่ำทั้งสิ้นถ้าคลื่นความถี่ต่ำเนี่ยมันจะอยู่คนละคลื่นกับเป้าหมายที่เราต้องการแล้วเพราะอะไรเพราะความร่ำรวยความสุขความสำเร็จความรักดีๆมันอยู่ในคลื่นความถี่สูงไงดังนั้นเมื่อเราส่งสัญญาณด้วยคลื่นความถี่ต่ำออกไปมันจึงไปดึงดูดแต่คลื่นความถี่ต่ำกลับเข้ามาหาเราแต่ถ้าเราต้องการจะร่ำรวยเราต้องส่งออกแต่คลื่นความถี่สูงเท่านั้นคราวนี้คลื่นความถี่สูงคืออะไร มั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองคิดว่าชีวิตฉันน่ะ มันจะต้องดีกว่านี้ ชีวิตฉันน่ะมันจะสามารถสร้างอนาคตได้เองฉันสามารถสร้างอนาคตได้ฉันไม่สนใจว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้ามันจะเป็นยังไงแต่ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถสร้างได้สิ่งเหล่านี้อยู่ในคลื่นความถี่สูง ดังนั้นเมื่อใครก็ตามที่เชื่อว่าเขาสามารถทำได้เขาสามารถสร้างอนาคตได้เขาจึงจะทำได้จบไปในข้อที่2นะคะว่า ใครก็ตามที่คิดว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาและดวงดาวคนนั้นเขาก็จะหาแพะรับบาปที่ จะ โอนความรับผิดชอบว่าชีวิตฉันเป็นได้แค่นี้ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์แบบนี้เพราะโชคชะตา แต่ถ้าใครก็ตามที่คิดแบบนี้เขาก็จะมีอนาคตที่ไม่ได้เพียงแต่สร้างอนาคตเองไม่ได้แต่มันจะต้องไหลไปตามฟ้าตามฝนตามใครก็ตามไปเรื่อยๆนะคะแนวคิดที่3ก็คือว่าฉันเคยลองทำมาแล้วแต่มันไม่ได้ผลเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าอยากจะสร้างความสำเร็จเคยลองทำเคยสร้างความสำเร็จมาแล้วแต่มันไม่ได้ผลพอสิ่งใดก็ตามที่เขาได้ลองทำมันมาแล้วเนี่ย แล้วมันไม่ได้ผลคนมากมายส่วนใหญ่จะหยุดที่จะทำเพราะรู้สึกว่าในการทำครั้งต่อไปมันก็จะไม่ได้ผลเหมือนเดิมนี่ก็คือแนวคิดที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ตโซนแล้วก็ไม่กล้าที่จะยอมรับกับ สิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นความพ่ายแพ้ชั่วคราวใครก็ตามที่บอกกับตัวเองว่าฉันพ่ายแพ้ มันไม่มีใครมาบอกคุณนะแต่มันคือตัวคุณที่เอาป้ายความพ่ายแพ้มาแปะให้กับตัวเอง แต่ใครก็ตามที่ไม่ยอมรับว่านั่นคือความพ่ายแพ้เขาก็ไม่สนใจเขาก็แค่ทำมันต่อไปไม่ได้สนใจกับความพ่ายแพ้ชั่วคราวนะคะและแนวคิดที่4นะคะนั่นก็คือว่า มีแต่คนที่ฝึกจนอยู่ในขั้นสูงเท่านั้นที่สามารถกำหนดชะตาชีวิตได้พูดง่ายๆก็คือว่า คิดว่ามันไม่ใช่เราคิดว่าเราต้อยต่ำเกินไปคิดว่ามันจะต้องเป็นคนที่แบบว่าฝึกอะไรมาเยอะแยะมากมายถึงจะสามารถกำหนดชะตาชีวิตได้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเรียกว่าแถวหน้าหรือเอาง่ายๆคือฉันไม่ใช่คนคนนั้นนะ บอกกับตัวเองว่าฉันคงไม่มีสิทธิ์ที่จะสามารถเป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้สิ่งที่ทำให้เราคิดแบบนี้นั่นก็คือเป็นเพราะอัตตา อัตตานั่นแหละตัวตนของเรานี่แหละ ที่บอกกับตัวเองว่าเราคงแบบไม่สามารถจะเก่งได้เท่ากับครูเท่ากับโค้ชหรือเท่ากับอาจารย์ใดๆก็ตาม เราคงไม่สามารถเป็นคนคนนั้นได้ ถ้าคนที่มีอัตตาไม่เจอซัดจนน่วม ไม่เจอเหตุการณ์ที่มันสุดๆอ่ะ มันไม่มีใครที่ยอมสลายอัตตามันไม่มีใครที่จะมายอมรับและซีโรราบกับตัวเองกับชีวิตและประสบการณ์ที่ผ่านมาว่า ยอมแพ้แล้วว่ะ คือไม่ใช่ยอมแพ้ว่าแบบไม่เอาอะไรนะแต่ยอมแพ้ที่จะถอดตัวตนเก่า ยอมแพ้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยอมแพ้ที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยยอมแพ้ที่จะลอกคราบสิ่งใดๆก็ตามที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ส่งผล กับเป้าหมายที่เราต้องการฉันยอมเปลี่ยนแล้วฉันยอมแก้ไขแล้วนั่นแหละ จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป วันนี้นะวดีเชื่ออย่างเต็มเปี่ยมเลยว่า เมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าการที่เราจะสร้างอนาคตได้อะมันไม่ใช่เรื่องของผู้วิเศษ มันไม่ใช่เรื่องของว่าคนนั้นต้องมีต้นทุน แต่มันเป็นเรื่องของที่ว่าคนนั้นเขารู้หลักการหรือเปล่า เขารู้หรือเปล่าว่าเขามีเครื่องมือในการสร้าง อนาคตของเขาให้เป็นจริงได้ แต่ใครก็ตามที่ไม่เชื่อ เพราะเขาไม่รู้ มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างมากๆที่มันจะสามารถทำได้ แต่วันนี้วดีบอกได้เลยว่าวดีมั่นใจว่าเราทุกคนสามารถสร้างอนาคตของเราให้เป็นจริงจริงๆได้ค่ะวันนี้นะวดีเอา4แนวคิดที่ขัดขวาง การสร้างอนาคตให้เป็นจริงมาฝาก ถ้าใครก็ตามที่มีแนวคิด1ใน4ข้อ หรืออาจจะเป็นทั้ง4ข้อเลยนะ ต้องกลับมาดูแล้วแหละว่ามันไม่จริงนะทวนให้อีกนิดนึงนะคะว่า แนวคิดแรกคือฉันไม่ได้เป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง ถ้าใครที่คิดแบบนี้ก็จะคิดว่าสิ่งต่างๆภายนอกเป็นตัวกำหนดเรา นี่คือเราจะไม่กลับมารับผิดชอบตัวเอง เราจะไม่กลับมาดูตัวเราเองว่า เฮ้ย เรามีสิ่งไหนไหมที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนา หรือมีสิ่งใดในตัวพลังงานในตัวฉันคิดลบหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะไม่กลับมาดูตัวเอง เมื่อเราไม่กลับมาดูตัวเอง และเราก็จะพลาดความจริง เราจะไม่รู้ความจริง นั่นคือพอเราไม่รู้ความจริง เราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาใดๆได้ เหมือนกับเราเป็นโรคอะไรสักอย่าง บอกอาการหมอไม่ถูกอ่ะ หมอไม่รู้อาการที่แท้จริงแล้วถามว่าหมอจะช่วยคุณได้ยังไง ถูกต้องไหม ดังนั้นสิ่งที่จะสามารถแก้ไขได้ก่อนคือเราต้องรู้ความจริง ด้วยการกลับมาดูตัวเอง กลับมายอมรับตัวเอง และข้อ2ก็คือว่า แนวคิดที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาและดวงดาวนะคะ ว่าอันนี้คือการที่ปัดความรับผิดชอบ หาแพะรับบาป เพราะไม่ว่าจะเป็นใดๆก็ตามวดีเชื่อมั่นในตัวเอง คือคำว่าเชื่อมั่นในตัวเองไม่ได้แปลว่าไม่ลืมหูลืมตา แต่แปลว่าเมื่อเราคิดว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้ แต่ถ้าเรายังทำไม่ได้วดีจะไม่เอาข้อสันนิษฐานใดๆมาบอกว่าเฮ้ยเราแม่งไม่ได้เรื่อง ไม่ แต่วดีจะหาต่อไปว่าแล้วอะไรที่จะทำให้ฉันทำได้ ฉันจะไม่หยุดจนกว่าฉันจะทำมันจนสำเร็จนะคะ และแนวคิดที่3ก็คือฉันเคยลองมาแล้ว มันไม่ได้ผล ใครก็ตามที่คิดแบบนี้นั่นคือคุณยอมแพ้ยกแรกๆ ลองไม่กี่ครั้งแล้วพอมันไม่ได้ผลคุณก็ยอมแพ้ แต่ว่าดีบอกได้เลยนะว่าถ้าใครที่เป็นแบบนี้ มันไม่มีใครเลยนะที่สามารถจะเข้าถึงความสำเร็จได้เพียงแค่การลงมือทำแค่ครั้งเดียว ทุกคนที่สำเร็จเขาล้มแล้วลุกลุกแล้วล้มล้มแล้วลุกมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นครั้ง คุณดูง่ายๆเลยโทมัสเอดิสันกับการที่ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้า เขาพ่ายแพ้ชั่วคราวมาเป็นหมื่นครั้งกว่าที่เขาจะสามารถคิดค้นหลอดไฟที่สามารถเปิดได้นานๆได้คำถามคือถ้าเขาพูดแบบนี้เหมือนกันล่ะโทมัสพูดว่าเฮ้ยฉันเคยลองมาแล้วมันไม่ได้ผลถ้าเขาพูดแบบนี้และเขาทำแบบนี้ตั้งแต่ในครั้งที่100หรือในครั้งที่2ครั้งที่3คำถามคือเขาจะเจอกับความสำเร็จยิ่งใหญ่แบบนี้ไหมคะและข้อที่4ก็คือมีแต่คนที่ฝึกจนอยู่ในขั้นสูงเท่านั้นที่สามารถกำหนดอนาคตได้ วดีบอกได้เลยว่าคนที่สำเร็จเขาก็มีสิ่งที่เหมือนเรานั่นแหละ เขาไม่ได้ยิ่งใหญ่เขาไม่ได้สูงเขาไม่ได้ต่ำกว่าเราเขาเป็นคนเหมือนเราแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันคือใจ เท่านั้นเองดังนั้นนะคะวิธีการคิดนะให้คุณคิดว่าถ้าเพียงมีมนุษย์หนึ่งคนในโลกใครก็ตามทำได้ฉันทำได้ ไม่ต้องเอาอัตตามาแบ่งแยกว่าเอ้ยนั่นน่ะบ้านรวยนี่หว่านั่นน่ะการศึกษาสูงนี่หว่าแต่ฉันไม่มีนั่นคือการที่คุณเอาอัตตามาเข้าพวก อย่าลืมนะว่าถ้าคุณเอาอัตตามาเข้าพวกนั่นแปลว่าคุณอยู่คนละฝั่งกับการเข้าถึงตัวตนที่สูงส่งและ การเข้าถึงตัวตนที่สูงส่ง นั่นคือเข้าถึงจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกและแท็กทีมกับจิตใต้สำนึกของคุณเท่านั้นจึงสามารถทำให้คุณเข้าถึงความสำเร็จแบบที่คุณต้องการได้